นอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย กราบขอการแสดงธรรมในช่วงเช้าครับ ญาติโยมก็นั่งกันตามอัธยาศัยเนาะ นี่ก็ ตรงกับวันจันทร์ที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 เนาะ เราก็ถือโอกาสนะฟังธรรมะในยามเช้ากัน วันนี้ ก็วันจันทร์นะ บางคนยัง ทำงานกันอยู่นะ ถ้าหยุดได้ต้องลา มาถามโยมเข้ามาใน 29 30 ยังทำอยู่ ไม่หยุดกัน 31 นี่ก็ใกล้ ปีใหม่นะ ปีใหม่ก็เป็นเทศกาลที่ ได้กลับบ้านแล้วกัน บางคนบ้านอยู่ต่างจังหวัด กลับบ้านเนี่ยดีหน่อยได้พักนะ แต่จริงก็ไม่นานนะ ดูเหมือนจะนานแต่ก็ไม่นาน แต่บางคนก็ใช้เวลาในช่วงปีใหม่เนี่ยมา เนี่ยเข้าคอร์สมาปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็ดีหมดนะ ยิ่งอะไรที่ทำแล้ว เป็นบุญเป็นกุศลนะ ยิ่งดีเลย ดีต่อตัวเองนะ คืออย่างน้อยเริ่มต้นปีใหม่เนี่ยด้วยเรื่องราวที่ดีเนี่ย ได้มาเก็บตัวปฏิบัติได้ มาเนี่ยรักษาศีลได้ภาวนาเนี่ยดีทั้งหมดนะ แล้วว่าศีลก็คุ้มครองตัวเองในตัวอยู่แล้วเนี่ย นะโยมปีใหม่เนี่ย ปลอดภัยสุดก็อยู่วัดนี่แหละ หรืออยู่บ้านเนี่ยปลอดภัย เพราะว่า ศีลก็คุ้มครองนะพอศีลคุ้มครองแล้วเราไม่ค่อยเอาตัวไปข้างนอกเนี่ย ปีใหม่บางทีก็คนข้างนอกเนี่ย เหตุปัจจัยคุมไม่ได้นะ บางทีเขาก็ดื่มกันบ้าง นะพอดื่มปุ๊บสติเริ่มคุมไม่ได้เนี่ยทะเลาะวิวาทอะไรเนี่ยเป็นปกติ นะคือใครถ้าออกไปเที่ยวนะ ก็ต้องระวังไว้ก่อนนะ ระวังไว้ว่าคนเราไม่แน่ไม่นอน ดูแลรักษาตัวเองไว้นะ แต่ดูแลรักษาตัวเองได้นะ คือสติสัมปชัญญะก็ต้องคงตัวไว้ด้วยนะ เรื่องสุราอะไรพวกนี้คือท่านจึงบอกว่างดได้นะดีสุด เพราะแค่ว่าเราอยู่กันปกติเนี่ย บางทีสติสัมปชัญญะเรายังไม่ 100% เลยนะ ขนาดเอายังไม่ได้ไปดื่มอะไรพวกนี้นะ ปีใหม่เราจะได้เริ่มต้นอะไรดีๆนะในปีใหม่ ไม่ใช่ว่าหมดปีแล้วเนี่ยต้องมาทุกข์กันตั้งแต่ต้นปีเนี่ย ที่ดูจะไม่ค่อยใช่ เรียกว่าลางดีเท่าไหร่นะสำหรับการต้อนรับปีใหม่ เนี่ยก็ใครเรียกว่าอยู่ วัด มาปฏิบัติได้เนี่ยปลอดภัยแล้ว แทบไม่ต้องไปกลัวกับ อุบัติเหตุข้างนอกนะซึ่ง อยู่กับการปฏิบัติไว้เนี่ย ไม่ต้องไป กังวลนะ ศีลก็รักษาไว้แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะมีอะไรมา ไม่ดีมาถ้ามีมาก็พร้อมนะ จริงเรื่อง ชีวิตนั้น1ปีเนี่ย1ปีผ่านไปเนี่ย ใคร สังเกตมันหน่อยเนี่ยมันจะเหมือนเป็นวัฏจักรอะไรสักอย่างนึงนะ ปกตินะถ้าปี ใหม่เนี่ยปกติชอบมีเรื่องนะ ของอาตมาเองนะชอบจะมีเรื่องนะปีที่แล้ว จำได้เลยนะไอ้นี่ โดนแฮ็กไอ้นี่ account ของ เรียกว่าท่องทางธรรมอารีเนี่ย ปีใหม่เนี่ยโยมนะ มันชอบ วนกันมาเนี่ย ก็ต้องดูว่าปีนี้มีเรื่องอะไรไหม นั่นคือ เรื่อง โดนแฮ็กโดนอะไรพวกนี้นี่ปวดหัวเหมือนกัน ปวดหัวตรงที่ว่ามันไม่เคยเจอนะมันไม่เคยเจอก็ต้องมาแก้นะ แต่ ก็ตอนก็เตรียมก็ทำไว้ดีหน่อยนะคือพวก account อะไรทางออนไลน์อะไรพวกนี้จะตั้ง เขาเรียกว่าระบบยืนยันตัวตนไว้ทุก account เนี่ย เคยมีประสบการณ์ว่าพวกนี้เวลามันกู้อะไรเนี่ยมันกู้ได้ดีกว่า ก็ปีใหม่ก็ไม่ค่อยได้นอนส่วนใหญ่นะ ก็เห็นว่ามันก็เป็นวงจรมันนะ เรื่องอะไรที่ มันจะมาซ้ำๆกันนะเราจะเห็นเป็นแพทเทิร์นเลย จริงเราทวนชีวิตตัวเองดูก็ได้นะ ถ้าปีหนึ่ง มันก็จะมีช่วงป่วยนะ ที่ป่วยมันก็จะป่วยซ้ำๆนะเรื่องเดิมๆบ้าง ก็อยากจะได้เห็นว่า นะกฎ แห่งกรรมเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยคือพวกนี้มันก็เวียนไปเวียนมา บางทีเนี่ยดูเลิกดูยามอะไรกัน ก็ ไม่ได้สาระสำคัญนะ เพราะว่าของพวกนี้เดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวมันก็ไม่ดีเนี่ย วิบากมันก็ส่งผลที่ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันก็เกิดตรงนี้ นะคือ อยู่ตรงเนี้ยคอยสังเกตมันหน่อยก็จะรู้ว่าอ๋อ ของพวกนี้ก็มาไปไปเหมือนกัน เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดี นะก็จะได้เตรียมตัวนะเตรียมรับปีใหม่ไว้ดีกว่า นะคือ เริ่มต้นด้วยสิ่งที่ดีนะเราตื่นมาเราทำทานนะทำบุญใส่บาตร นี่ใครทำต่อเนื่องได้ก็เป็นดีนะกลายเป็นบารมีทำได้เรื่อยๆทำได้บ่อยๆนะเห็น ไปที่ไหนมาไหนแล้วอยากทำบุญใส่บาตรนี่อันนี้เป็นเรื่องที่หาได้ยาก นะ น้อยคนจะทำได้ เพราะว่า ถ้าคนไม่เห็นคุณค่านะคนไม่เห็นคุณค่าก็จะปล่อยผ่านไป แต่บางคนก็มีต้นทุนดีเนี่ยตื่นมาทำบุญใส่บาตรก็ขยันด้วย เนี่ยกลับมาที่เรื่องความขยันอะไรกันเนี่ย เรื่องความขยันเนี่ยคือเรียกว่าแทบจะเป็นเหตุทั้งหมดเลยนะ ทำอะไรไม่รู้ละขอเพียรไว้ก่อน จริงๆก็ใช้ทุกเรื่องนะ ถ้าอย่างประสบการณ์ตัวเองเนี่ย คือ ถ้าเรื่องความขยันนะ ไม่ค่อยขยันนะ ขี้เกียจนะ ถ้าเรื่องไหน ดูแล้วไม่ได้เห็นประโยชน์ตัวเองนะ ก็ไม่ค่อยทำ แต่ถ้า ว่ากันตรงๆในเรื่องนี้ช่วยเยอะนะ มา บวชพระก็ตามเนี่ย คือ จะ ขี้เกียจเนี่ย มันไม่ได้ ก็จะมีเรื่องสอนใจอยู่เรื่อยๆนะ โยมเขายังทำงานกันข้างนอก ที่เขาทำกันนะ8 ชั่วโมง กว่าจะมี เขาเรียกว่า มีเงินทองแล้วกันนะ มาใช้นะ โดยใช้เฉพาะตนไม่พอเนี่ยยังเอามาเผื่อแผ่ด้วย เอามาแบ่งปัน เอามาทำบุญอะไรด้วย นี่จะได้ เห็นคุณค่าก็เตือนตัวเองบ่อยๆ ถ้ามาบวชแรกๆเนี่ย แรกๆมามันต้องปรับตัว แต่เห็นประโยชน์คนอื่น มากกว่าเนี่ย หรือว่าบางทีมีแรงจูงใจกว่าในของพวกนี้ต้อง สังเกตนะ เรื่อง เขาเรียกความเป็นอยู่เราเนี่ย มองคนอื่นไว้ให้มากขึ้น ชีวิตจะดีขึ้นก็ได้ ก็ลองดูนะ มองที่ว่าเป็นประโยชน์นะ ไม่ใช่มองว่าไปจับผิดนะ คนนั้นไม่ดีอย่างนี้ ไอ้คนนี้ทำไม่ถูกนะ ต้องดูว่าพวกนี้ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับใครมากเนี่ย เรามองว่าทำประโยชน์อะไรได้บ้างดีกว่า ชีวิตเราจะดีขึ้นได้อย่างไรบ้างในวันหนึ่งเนี่ย นะ คือ เราจะช่วยผู้อื่นเขาได้บ้างอย่างไรบ้างในวันหนึ่งเนี่ยดีกว่านะ จิตเป็นบุญจิตเป็นกุศลกว่านะ ดีกว่าว่า มาคอย เรียกว่าเป็นห่วงคนอื่นนะ แต่ คอยไปในทางอกุศลแล้วกันเนี่ย ไม่ได้เกิดประโยชน์นะ ปีใหม่จะได้ต้อนรับสิ่งที่ดีๆไปก่อน เพราะว่าถ้าจิตใจเราหาแต่เรื่องที่ไม่ดีเนี่ย ไอ้เรื่องไม่ดีมันก็เข้ามานะ เพราะว่าเราหาแต่เรื่องนั้นนะ จะได้ไม่ได้แปลกใจว่าทำไม นะ เริ่มปีใหม่เนี่ยทุกข์จังเลยนะ ชีวิตทุกข์จังเลย บีบคั้นเหลือเกินนะ ก็คอยดูว่า เหตุปัจจัยวันหนึ่งเนี่ยสร้างอะไรไว้ ถ้าสร้างเรื่องดีๆได้ก็ดีนะ ดีอยู่แล้วนะ ดีต่อตัวเอง ดีต่อผู้อื่นเนี่ยดีเลย แต่ถ้าดีต่อตัวเองผู้อื่นเขาเดือดร้อนนะ อันนี้ เอามาสำรวจก่อนนะ เอ๊ะ ใช่ไหมเนี่ย มีความ เรียกว่าคอยพินิจพิจารณาไว้นะ ว่าถูกไหม ใช่ไหม ถ้ายังเรียกว่าฟันธงไม่ได้ก็ตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ในใจก่อน คอยทำไปเรื่อยๆ แล้วคอยสังเกต ในคอยการคอยสังเกตเนี่ยช่วยเยอะนะ ในทุกเรื่องในชีวิตเราเลย นี่ก็กลับมาที่ เริ่มปีใหม่ก็ให้เริ่ม ด้วยความที่ว่ามีความเพียรแล้วกัน ถ้ามาเห็นเรื่องความเพียรในสำคัญในทุกเรื่อง การทำงานก็ดีนะการเรียนก็ดี การปฏิบัติก็ดี ถ้าไม่ได้อาศัยความเพียรแล้วเนี่ย นะหรือ จะเดินทางเนี่ยมันเหมือนคนเดินทางเลยนะโยม การปฏิบัติเรารู้อยู่แล้วมันไม่ได้ถึงนะใน1วัน มันไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ละ เราแค่รู้ว่ามันก็ต้องเดินต่อนะ จริงชีวิตก็เหมือนกันนะ การเรียนการทำงาน ชีวิตในครอบครัวเราเองก็ตามเนี่ย ยังไงก็ต้องเดินต่อ ไม่ว่าอุปสรรคมันจะมาตอนไหนก็ตาม แล้วมันจะเยอะขนาดไหนก็ตาม ก็ต้องไปต่ออยู่ดี พอหยุดแล้วมันก็เท่านั้นเลยนะ ก็จบกันเลยเท่านั้น ทำอะไรไม่ได้ ทุกเรื่องเนี่ย ความเพียรเนี่ยสำคัญ ยิ่งถ้าเพียรแล้วประกอบด้วยปัญญาด้วยเนี่ย จะเหมือนใช้ แรงที่มีจำกัดนะให้เกิดประโยชน์สูงสุด ปัญญาก็ช่วยมาก ถ้าเพียรอย่างเดียวไม่มีปัญญาเลยก็ดันทุลังไป ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่มีความขยันเนี่ย ดีไหมก็ดีนะ แต่ถ้ามีคู่กันได้เนี่ยดีกว่า นะก็ ปีใหม่น่าจะได้ก็เรียกว่า สิ่งใหม่ๆสิ่งที่ดีก็เริ่มมาได้จากอุปนิสัยที่ดีนั่นแหละ อันไหนที่ไม่ดีนะ ก็ต้องรู้จักไปด้วย ปีที่ผ่านมาเราขี้เกียจจังเลย นะปีนี้ทานยังไม่ค่อยได้ทำไว้นะ แล้วความตระหนี่ก็ยังพอมีอยู่นะก็ จะได้เห็นนะว่าโทษภัยก็มีนะ ศีลบางทียังไม่รักษาเลย ก็ต้องดูว่า ถ้าไม่ได้รักษาเราเป็นยังไงบ้าง ชีวิตเรามีเรื่องทุกข์ในแง่มุมไหนบ้าง แล้วลองปรับดูได้ว่าถ้า เรานำศีลมารักษาเนี่ย มันอาจจะช่วยคลายจุดนั้นเลยก็ได้ ในบางคน เขาเรียกว่า ดื่มสุราข้อเดียวเนี่ยผิด ไปทั้งยวงเลยนะ ก็เป็นไปได้เนี่ยเราจะได้กลับมาดูว่าอ๋อไอ้ที่ผิดมาทั้งหมด นี่พลาดข้อแรกพลาดสุราเนี่ยข้อเดียวเลย ก็จะได้ลองเอามาสำรวจมากขึ้น สำรวจมากขึ้นปุ๊บข้ออื่นก็เขาค่อยๆรักษาขึ้นไว้ดีได้เอง พอ เขาเรียกว่าสภาพจิตใจเราเปลี่ยนนะ ศีลเราเปลี่ยนเนี่ยจิตใจเราเปลี่ยนเนี่ย สภาพแวดล้อมมันก็เปลี่ยน ถ้าคนที่ดื่มก็ตามนะ เขาก็ได้อยู่กับหมู่เพื่อนนะที่เขาชอบดื่ม หรือใครเรียกว่ารักษาศีลไว้เนี่ย หมู่เพื่อนที่แวดล้อมเขาก็มีแต่ผู้ที่รักษาศีล เรื่องพวกนี้ก็มองกลางๆนะไม่ใช่ว่า ดีไม่ดีนะเรามองกันแค่ว่าเหตุปัจจัย เหตุแบบนี้ผลก็เป็นแบบนี้ ไม่ได้ไปดูถูกดูแคลนอะไรคนที่ เขาดื่มก็แค่เรากลับมาดูก่อนว่ามีประโยชน์ไหม ประโยชน์ก็จะมีบ้างและโทษล่ะมีไหม โทษก็มีแหละนะ ดูทุกแง่นะคือเราไม่ได้ เขาเรียกว่า โยนไปเลยว่าอันเนี้ยผิดนะ ผิดแล้วไม่ดีนะซึ่งก็ต้องมาดูนะว่าถ้าผิดนะผิดด้วยแง่มุมไหนบ้างไม่ดีไม่ดีแง่มุมไหนบ้างด้านดีๆมีไหม เราได้เห็นทุกแง่นะแล้วเห็นได้ว่าถ้าจะ ออกมาเนี่ยจะปฏิบัติให้หลีกออกเนี่ยทำอย่างไรเนี่ยจะได้ครบ อันนี้ว่าเป็นกระบวนการที่ เห็นทุกแง่นะเห็นทุกแง่ก็เข้าใจนะเข้าใจปุ๊บก็ปฏิบัติได้ถูกนะ ใช้ได้กับทุกเรื่อง ในชีวิตนะ จริงก็ ตอนแรกจะนำ เรื่องราวนะเมื่อวานได้ฟังนะมี พระอุปคุตอยู่นะตอนแรกว่าจะเอามาเล่านะ มาก็ไปหาข้อมูลนะ ก็มาเล่าได้นิดหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่อง จริงท่านก็จะเด่นนะพระอุปคุตนะในชื่อท่านนะจะเด่นในเรื่องการปราบมารเนี่ย แต่เกิดท่านอยู่ในยุคของสมัยของพระเจ้าอโศก หาข้อมูลมาจะเอามาเล่านะ แต่ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะไปเจอเนี่ยว่าเป็นแง่มุมของทางตำนานซะมากกว่า ในแง่มุมที่เกี่ยวเป็นบุคคล จริงๆจะไม่ค่อยเจอก็เลยว่าเดี๋ยวดูเพิ่มก่อนดีกว่า เพราะเรื่องมี ฤทธิ์อะไรพวกนี้นี่เป็นประโยชน์ทั้งนั้นนะบางคนอาจจะใส่มาทางกำลังจิตกำลังสมาธิ ก็ฟังแล้วก็ สนุกนะเหมือนเราฟังเรื่องราวของ เรียกว่าพระโมคคัลลานะอะไรพวกนี้ที่ไป ปราบนะไปข่มนะ ข่มคือสอนเนี่ย ไปสอนนะภาษาปัจจุบันคือไปสอนนะภาษาในยุคนั้นคือไปข่ม ไปปราบ เพียงท่านไม่ได้ปราบด้วยเจตนาร้ายเราไปสอนนั่นเอง เนี่ยก็จะเจอเรื่องอิทธิฤทธิ์อะไรเยอะ ยิ่งไปหาก็ ไม่เจอข้อมูล เขาเรียกว่า จะเจอในฟากทางตำนานซะเยอะนะ พอฟากตำนานเป็นยังไงพอ ไม่เห็นที่มาที่ไปเนี่ย นะก็ เลยขอไปดูก่อนดีกว่านะที่มาที่ไปคือจะมีปกติก็จะมีอ้างอิงอยู่ ในยุคนี้ใช้อะไรต้องระวังมากเลยนะเพราะว่า เอาไม่ใช่เรื่องธรรมะนะนี่คือทุกเรื่องเลยนะ เราแค่เสิร์ชข้อมูลใน Google มาเนี่ยนี่ AI เนี่ยมันป้อนมาให้ ซึ่งไอ้ที่มันป้อนมาให้เนี่ยปกติอาตมาจะสงสัยไว้ก่อนว่า มันป้อนมาให้เราเนี่ยคำตอบที่มันให้มาเนี่ย มันไปอ้างอิงตรงไหนมาเนี่ย เพราะว่าบางทีมันลอยๆมาเลยก็มีนะ ยิ่งถ้าใครอยากทดสอบนะ เอาที่เจอบ่อยเนี่ยเอาอาการป่วยตัวเองเนี่ยไปถาม Google มัน เราจะรู้เลยว่าบางที แค่ปวดหัวก็เป็นมะเร็งได้นะ นี่ดูว่าต้องใช้ เรื่องทุกเรื่องนะต้องถามผู้มีความรู้เหมือนกัน หาหมอนะถ้าเรื่องเจ็บป่วยนะหาหมอได้ชัวร์สุด นะ Google เนี่ยบางที เป็นได้มากกว่าที่ไอ้นี่อีกนะ อาการเล็กน้อยก็ โอ้โรคเราใหญ่ มันโรคร้ายขนาดนั้นเลยเหรอนี่ ก็จะได้ระวังนะเรื่องราวพระอุปคุต ก็ เท่าที่ดูมานะก็ปรากฏในตำนานนะคือไม่ปรากฏเป็นเรื่องราวของบุคคลนะ ที่ดูเหมือนจะมีตัวตนทางประวัติศาสตร์นะ จะไปเจอเรื่องราวคล้ายๆกันนะท่านชื่อว่าท่านอินทคุต ปราบมารเหมือนกันแต่นี้ท่านมีตัวตนจริงนะเป็นเรื่องราวที่ ในสมัยพระเจ้าอโศกเหมือนกันเลยนะบางทีเรื่องราวก็อาจจะมีจำผิดเพี้ยนไปได้นะตามที่เขาเล่ากันมานะ โดยเฉพาะถ้าเป็นแง่มุมทางตำนานอะไรพวกนี้ ตำนานก็จะเรียกว่าเป็นเรื่องราวที่ดูจะ วิจิตรและดูจะสนุกหน่อยนะถ้าเป็นตำนานเนี่ยฟังแล้วก็จะสนุก นะถ้า จะไป แนวโน้มน่าจะไปทางพระอินทคุตซะมากกว่านะถ้าเรื่องการปราบมารกัน ในเรื่องราวจะคล้ายๆกันเลยนะแต่ว่าจะปรากฏชื่อโดยตรงนะพระอินทคุต ก็อยู่ในยุคของสมัยพระเจ้าอโศกเหมือนกัน นะพระเจ้าอโศกก็คือไปท่านได้ไป ตรัสถามนะว่า นะพระ ธรรมเนี่ยมี จำนวนเท่าไหร่เนี่ยมีกี่พระธรรมขันธ์นะพระภิกษุท่านก็ตอบไปนะ 84,000 นะท่านก็จึงดำริมาว่าจะสร้างเป็นเจดีย์หรือเป็นวัดเนี่ยแหละ 84,000 วัด นะคณะสงฆ์ท่านก็จึงมอบหมายให้ท่านพระอินทคุต มาดูแลนะดูแลแล้วก็คอยปราบนะ ก็เรียกว่าอะไรก็ตามที่จะมารบกวนนะการก่อสร้างการทำอะไรพวกนี้ ในที่มาที่ไปไปดูแล้วตอนนี้ เจอเท่านี้ก็ต้องอ่านข้อมูลเพิ่มเหมือนกันนะที่เรื่องราวของพวกนี้ก็น่าสนใจนะ จะได้เห็นนะจริงเป็นประโยชน์ทั้งสองแง่นะไม่ว่าจะในแง่ตำนานก็ตาม ในแง่ทางประวัติศาสตร์ก็ตามในคู่กันไว้ก่อนนะ เพราะว่าจะได้ เห็นทั้งสองแง่มุมนะ ก็นำไปเจอว่าในเรื่องฤทธิ์นะ แง่มุมหนึ่งที่ ท่าน หรือเราอาจจะไม่ค่อยได้ฟังกันก็คือว่า ในแง่ฤทธิ์ก็คือเป็นผู้ที่ สามารถทำกิจการงาน ได้มาก เนี่ยบางทีท่านบอกว่าเป็นงานหรือว่าธุรกรรมอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเราฟังกันเนี่ยปกติถ้าเป็นพูดเรื่องฤทธิ์นะเราจะเข้าใจกันว่าแต่เรื่องกำลังจิต ใช้กำลังจิตทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้นะแต่อีกแง่มุมหนึ่งที่เจอนะ ฤทธิ์เนี่ยคือท่านเป็นผู้ที่ดูแลกิจธุระการงานมาก อาตมาก็ลองเทียบดูนะจริงไหม ถ้าอย่างงานก่อสร้างเนี่ย โยมนึกออกไหมว่าใครดูในครั้งพุทธกาล ก็เป็นพระโมคคัลลานะนะก็เป็นผู้ที่มีฤทธิ์มาก เป็นเลิศเลยนะด้านการฤทธิ์เพราะท่านดูแลก่อสร้าง ก็ เข้าคู่อยู่นะ จะเป็นอำนาจฤทธิ์ทางใจก็ดีหรือว่าดูแลกิจธุระที่มาก งานธุรกรรมงานอะไรพวกต่างๆเนี่ย ก็เข้าอยู่นะแปลว่า แง่มุมหนึ่งที่เราอาจจะไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันเราเลยก็คือว่า ก็เอาใจใส่กิจธุระการงานตัวเอง ได้ดีด้วยแล้วทำได้ดีจนเป็นประโยชน์กับผู้อื่นเขา นี่ก็อย่างหนึ่งเนี่ย ก็จึงเรียกว่าแต่ของ เรื่องราวในไทยเดี๋ยวที่หลักๆได้ยินมาจะเป็นในฟากตำนานถ้าฟากตำนานก็ต้องไป หาข้อมูลเพิ่มเหมือนกันนะเพราะบางที หลายซอสนะหลายแหล่งนะมาเทียบกันด้วย แต่ถ้าเป็นเรื่องราวของท่านพระ อินทคุตเนี่ยปรากฏในชั้นอรรถกถานะ ชั้นอรรถกถาคืออะไรก็คือเป็นคัมภีร์ชนิดหนึ่งที่ เอามาอธิบายความในพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกนี้เราเป็นเนื้อหาหลักนะกัน ถ้าอ่านพระไตรปิฎกไม่เข้าใจ ก็ดูอรรถกถาอรรถกถาก็จะบอกไว้ว่า ในบริบทนี้ในแง่มุมนี้ท่านขยายความว่ายังไงบ้าง ซึ่งอรรถกถาเองก็ตามนะไม่ใช่อะไรที่จะไปไม่ใช่พระไตรปิฎกเนี่ย ไปด้อยค่าไม่ได้เพราะว่าบางที แม้แต่คำที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเองเหมือนกันบางทีก็ไปอยู่ในคาถา เพราะว่าขยายความสิ่งที่พระองค์เคยตรัสไว้ แม้แต่บางทีเนี่ย เป็นคำของพระสารีบุตรก็ตามพระอรหันต์ต่างๆเนี่ยก็มาอยู่ในการขยายความ ก็ชั้นอรรถกถาเนี่ยก็เยอะ นะจะไป บอกว่าอันนี้ไม่ใช่พระไตรปิฎกนี่ไม่ใช่เลยนะ เราจะศึกษาพระไตรปิฎกไม่เข้าใจซะด้วยถ้าไม่ได้อาศัยอรรถกถานะ นี่ก็ เรื่องราวในหลายแง่มุมนะว่า ดีก็ตั้งใจปฏิบัติเนี่ยฤทธิ์ในแง่มุมก็คือท่านสามารถทำกิจการงานที่ หนักและเป็นภาระหมู่คณะได้มากเนี่ยอย่างท่านพระโมคคัลลานะก็ดีเนี่ยหรือที่เป็นเรื่องราวนะจะนำเรื่องราวพระอุปคุตมาเล่า ก็ได้ไปเจออีกเรื่องหนึ่งก็คือพระอินทคุตนะซึ่งความจริงก็ เป็นบุคคลที่มีทางประวัติศาสตร์ด้วยนะ เรื่องราวอาจจะมา แปลกันได้นะตามเรียกว่าตามเรื่องราวนะ ซึ่งเป็นเรื่องราวก็เป็นเรื่องราวนะแต่ว่าที่ เรานำเอามาปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลยนะเป็นประโยชน์กว่า ก็เนี่ยเรื่องเอาใจใส่หน้าที่การงานนะปรับ อะไรที่ มันทำให้เรา พลาดในปีเนี่ยทั้งปีไม่ได้ก็เอามาปรับแก้ จะได้ มีฤทธิ์มีกำลังใจอะไรพวกนี้ก็กำลังใจก็ใช้ทำงานและเกิดประโยชน์ เองเนาะนี่ก็ นำเรื่องราวมาเล่าเนาะเดี๋ยวได้ข้อมูลเพิ่มก็คงมา เล่าอีกทีหนึ่งนะว่าในแง่มุมตำนานและแง่มุมทางที่ว่า ทางประวัติศาสตร์อะไรพวกนี้นะเพราะว่าใช้แล้วเกิดประโยชน์ได้ทุกแง่ละนะ นี่ก็พอสมควรแก่เวลาเนาะในเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้